กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่1มีนา65นะครับเลขเด็ดเข้าตลอดนะครับบนล่างนะครับยุทธนาพารวยนะครับยุทธนาพารวยนะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อยให้หลัก3หลัก10ให้หลัก8หลักหน่วยให้หลัก9นะครับ เด่นบนนะครับให้หลัก3นะครับเด่น3วิ่ง3ลูด3นะครับ คู่โต๊ดนะครับให้หลัก3หลัก9หลัก3หลัก9นะครับชุด3ตัวให้มานะครับ435 438 694จับคู่นะครับเด่นให้หลัก8นะครับล่างนะครับให้หลัก7หลัก8นะครับ2ตัวนะครับ35 38 54 94 72 82 85 87นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับยุทธนาพารวยนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม บนล่างเลยนะครับ งวดวันที่1มีนา65นะครับหนุ่มตาคีนะครับ หนุ่มตาคีนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมให้หลัก8นะครับเด่น8วิ่ง8ลูด8นะครับสายวิ่งสายลูดชอบ8งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม389 398 839 893 938 983นะครับชุดรองนะครับท่านผู้ชม578 835 968นะครับชุดเบิ้ลนะครับ338 558 668 998นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหนุ่มตาคีนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับแนวทางรัฐบาลนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่1มีนา65นะครับหวยภาพปริศนาเริงสารนะครับ ขี่หลังเสือจับป่ามา2วันนะครับ3ตัวให้มานะครับท่านผู้ชม เด่น3วิ่ง3ลูด3นะครับ7 3 8 1 9 5 8 9 3 5 3 4นะครับ2ตัวนะครับ1 3 1 6 1 4 1 5ให้มานะให้หลัก8หลัก9หลัก3หลัก8หลัก9หลัก3เด่น3วิ่ง3ลูด3เลยนะครับสายวิ่งสายลูดชอบ3งวดนี้จัดเลยนะครับ 39 31 38 32 39 31 38 32นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยภาพปริศนาเริงสารนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกไม่ว่ากันครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคกราบสวัสดีครับ